ทำเลที่เหมาะสม บอนดอจงกรมก็ตันเลีย บอนสถานลานธรรมก็ถือว่ากว้างขวาง มันจังอีดมันแคบนะปีกมันทมนะปีกพอเจียพอเจีย รองรับสามเณรมันกัดรวยรูปเนาะโยม ก็แต่ ชนำนี้มันดัล ชนำต่อแต่มุอาจจะดัลเลยมารวยนะมารวยรูป เจียมรวบอนสอดเสยยัง กงแต่รวให้เนาะมารวยรูปนะ เดียงทามังไงมังไงนิ่มโซปินบาทอย่าง สามเณรไม่ค่อยเต็มบาทเต็มบาทแล้วเดี๋ยวจะเหลือ เราเห็นดูเจริญนาอย่างใครเศร้าเจริญเนาะ ถือว่ามีความพัฒนานะความพัฒนาเพราะถ้า จังหันวันจวนจะดูดักกนองบานเนาะถือว่าปละขเนียมัด ระบอกประเอมระบอกจัดระบอกฮอร ปละขเนียกนองบานบอกแต่ปละกนองปวดนั่นเอง บางรูปก็ มันเคยชันมหปละขเนียพอตะวันบูมถือว่าบานฝึกฝน กี่เธออย่างนาก็น้ำเธออย่างเช่นหน่อย กี่น้ำเธอกับเธอตามกี่เพื่อไว้เพื่อความพร้อมเพรียงกัน เราตามกฎตามระเบียบนะ กฎก็จะทำให้เรียบ ระเบียบก็จะทำให้งามสามเณรก็ได้ดำเนินตามวิถีชีวิต ที่บรรพชนหรือบรรพชนท่านได้ดำเนินมาก็คือกิจวัตรของบรรพชิตโดยการเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้ามีใครมาถามเราว่าตัวแค่นี้จะไปทำอะไรกิน ตอบดังๆไปเลยผมบิณฑบาตกิน แต่อย่าไปบอกว่าพระอาจารย์บอกนะบอกมันได้ยินมาจากไหนไม่รู้ ผมบิณฑบาตกินครับ อ่านหนังสือไม่ออกไปทำอะไรกินเดินตามหลวงตากับข้าวเยอะแยะ ลูกชิ้นก็มีน้ำจิ้มก็เยอะ เนาะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วไซจบโครงการผมจะอยู่ต่อ อีกสองวัน แล้วค่อยลาสิกขา เห็นบางรูปเดินบนท่องนับวันรอแล้ว ใจเย็นๆพอทนได้ไม่ตายเลยนะ อดทนข่มใจใจเย็นๆพอทนได้ ใกล้จะตายแล้วเลย ชิตังเมนะที่เราท่องกันบทคำเตือนตนที่หลวงพ่อท่านพาท่อง ชิตังเมก็แปลว่าเราชนะแล้ว แต่เราจะรู้เรื่องไหมว่าเราชนะอะไรชิตังเม ในที่นี้ไม่ได้ชนะศัตรูอะไรต่างๆนะ ไม่ได้ชนะคู่อริอะไรเลยแต่เป็นการชนะใจตนเองชิตังเม เมื่อก่อนโน้นก็มี พราหมณ์ที่เข้าไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าพราหมณ์สามีภรรยาเขามีผ้านุ่งกันคนละผืนแต่ผ้าห่มนั้นมีผืนเดียว ไปฟังธรรม ภรรยาก็ไปฟังก่อนก็เอาผ้าห่มนั้นคลุมไปสามีก็ต้องอยู่บ้านเพราะไม่มีผ้าห่มเขามีผ้าห่มผืนเดียว สลับกันไปฟังธรรม พอวันหนึ่งพราหมณ์ผู้เป็นสามีก็ไปฟังธรรมฟังธรรมแล้วเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใส อยากจะถวายผ้านั้นแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ใจหนึ่งก็ถ้าถวายไปแล้วภรรยาจะเอาอะไรมาห่มผ้ามีผืนเดียว บางคนบางท่านบอกว่านี่แค่ผ้าผืนเดียวก็จบ เราถวายได้เป็นสิบผืนใช่อยู่ก็เรามีเยอะไง เราไม่เยอะก็ถวายได้แต่คิดว่า คิดไปถึงว่าคนที่ไม่มีอ่ะเขามีอันเดียวอ่ะเราจะสละได้ไหม อย่างบาทเรามีบาทใบเดียวสละให้เพื่อนไปเราจะเอาอะไรบิณฑบาต แข่งกับตัวเองเนี่ย พราหมณ์คนนี้ก็เป็นแบบนี้แหละตลอดยามสามในปฐมยามก็สู้อยากจะถวาย จิตอันประกอบด้วยความตระหนี่ก็เกิดขึ้นถวายไปแล้วภรรยาจะเอาอะไรมาห่ม ก็เลยไม่ได้ถวายในปฐมยามต่อสู้กันมา ในมัชฌิมยามก็คือยามดึกแล้วแหละอยากจะถวายแต่ถวายดีกว่าศรัทธาเลื่อมใส ถวายแล้วจะได้อานิสงส์มากมาย จิตที่มันประกอบด้วยความตระหนี่โผล่ขึ้นมาอีกอีเสียดายถวายไปแล้ว ภรรยาไม่มีอะไรห่มผ้ามันมีพื้นเดียวตัดสินใจไม่ได้ ปัจฉิมยามยามใกล้จะรุ่งแล้ว พราหมณ์ก็เลยตัดสินใจเอาละจิตที่มัน มีกำลังที่พร้อมจะถวายทานนั้นมันมีกำลังกว่า มันก็เลยเอาชนะจิตที่ประกอบด้วยความตระหนี่ได้ก็เลยตัดสินใจ ได้ถวายทานนี่อำนาจของจิตนะ จิตไหนที่มันมีกำลังมากกว่ามันก็จะส่งผล จิตที่ประกอบด้วยกุศลมีกำลังมากกว่าก็จะทำในสิ่งนั้นแต่ถ้าจิตที่มันมีอกุศลมากกว่ามันก็จะกระทำบาป ดังนั้นพราหมณ์คนนี้เลยตัดสินใจ จิตที่น้อมไปในการถวายทานนั้นชนะ จิตที่ประกอบด้วยความตระหนี่ก็เลยเปล่งวาจาเราชนะแล้วชิตังมีชิตังมี คนที่นั่งอยู่ข้างๆงงท่านชนะใครเห็นท่านนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆในบรรดาตั้งแต่ปฐมยามถึงมัชฌิมยามนะพราหมณ์นั่งนั่งคุยกับตัวเองนะแต่ไม่ได้คุยออกเสียงนะนั่งคุยกับใจของตนเองถวายดีไหมเนาะ ถวายไปแล้วภรรยาจะเอาอะไรห่มเนี่ยมันติดกันมันขัดกันอยู่ระหว่าง จิตที่มันปรุงแต่งขึ้นมานะ จิตที่มันเกิดดับทุกๆขณะเนี่ยมันก็ต่อสู้กันอยู่ ผลสุดท้ายจิตอันประกอบด้วยความตระหนี่ก็พ่ายแพ้ พราหมณ์ก็เลยถวายผ้าผืนนั้นแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อถวายเสร็จก็ดีใจเปล่งวาจาว่าเราชนะแล้ว ก็เลยเป็นคำว่าชิตังเมเราชนะแล้ว วันนี้เราสามเณรชนะหรือยังครับ ชนะอะไรครับ ชนะเวลาชนะความง่วงเหงาหานอนหรือยังครับ ยังไม่ได้ชนะยังสลึมอยู่ สลึมไม่พอสลือด้วย ถือว่าเรา ออกศึกตั้งแต่เช้า ออกศึกตั้งแต่เช้า เวลาพักมีพอพอประมาณไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปพอประมาณ ถือว่าในแต่ละวันแต่ละวันเราก็บริหารเวลาได้อย่าง ดีมากเอาละสมควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพ ทุกคนทุกท่านในวันนี้ ตามตารางเจ้าภาพที่ถวายภัตตาหารเพลก็ หมู่สามบ้านเสกงกับหมู่เจ็ดบ้านกระวัน และก็ท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามเป็นผู้มีส่วนร่วมในการอุปถัมภ์ค้ำชูโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อน อาตมาภาพในนามตัวแทนพระวิทยากรก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาญาติโยมทุกคนทุกท่านให้เป็นผู้มีความสุขความเจริญปราศจากโรคาพยาธิคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านขอเจริญพร ให้พรญาติโยมพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัจจันตุสัมภโรภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสี วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะ ลังสาธุ